สัญญาณหลอนก่อนเจอผี สัญญาณแรก กลิ่น
นี่มันกลิ่นอะไรอะกลิ่นเหมือนน้ำอบไทยเลยอะ
ฉันนี่แหละคือที่มาของกลิ่นไทยไทย
เสียงปริศนา
ช่วยด้วย ช่วย
เหมือนมีคนร้องให้ช่วยเลยอะแต่ว่าทำไมได้ยินแต่เสียงเนี่ย คนไปไหนก็ไม่รู้ ว่าแต่ทำไมเสียงมันโหยหวนขนาดนี้เนี่ย หุยชักจะท่าไม่ดีแล้ว เพ่นก่อนดีกว่า
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย มองเห็นฉันไหม ฉันอยู่ตรงนี้ไง
สัมผัสชวนสยอง
ทำไมจู่ๆก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาเนี่ย
ผีอย่างฉันไม่มีกายเนื้อ จึงรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อส่งไปสัมผัส
โผล่มาแบบลางๆ
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรผ่านหน้าเลย
ถ้าฉันโผล่ไปให้เห็นเต็มๆ เธอคงหัวใจวายกันพอดี
หมาหอน
เห่าอะไรนักหนาเนี่ย คนยิ่งกว่าผีอยู่ อุ๊ย ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเรื่องผี ถ้าพูดเรื่องผีนะผีมาแน่ๆเลย
ใครเรียกฉันเหรอ
ขนลุก
ทำไมอยู่ดีๆขนลุกซู่แบบนี้เนี่ย แอร์ก็ไม่ได้เปิด ท้องก็ไม่ได้ปวดนี่
เดี๋ยวฉันเป่าลมให้นะ ฉันอยากให้เธอรู้สึกเย็น
ของหล่น
อ้อย หล่นมาได้ยังไงเนี่ย เจ็บหัวชะมัดเลย
ควัน
ควันมาแต่ไหนเนี่ย ใครจุดไฟเผาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผีอำ ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมขยับตัวไม่ได้เลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที
ฉันนี่แหละ ที่เป็นคนทับร่างของเธอไว้
ลมแรง
โห ทำไมลมพัดแรงแบบนี้เนี่ย กรมอุตุนิยมก็ไม่ได้บอกนี่ ว่าวันนี้พายุเข้า
นอนละเมอ
โอ้ยสนุกมากเลยอ่ะ ชอบชอบไปอีกไปอีก <laughs> เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เราละเมอเหรอเนี่ย
ประตูเปิดปิดเอง
ตายแล้วทำไมประตูหน้าต่างเปิดปิดเองแบบนี้เนี่ย ไฟก็ยังจะมาติดติดดับดับๆอีกเฮ้ย น่ากลัวจังเลย
เจอผีตัวเป็นๆ
ในเมื่อเจอครบทุกสัญญาณแล้ว ก็จะปรากฏตัวให้เห็นเลยละกัน ผีหลอก ดูคลิปจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์สยองๆแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ